ประกาศนะครับ ประกาศตามหาเจ้าของรถบัสคันนี้นะฮะนี่ หัวหน้าสอนกำลังถอย กำลังสตาร์ทอยู่ นะฮะคันนี้ คืออยาก รู้ <laughs> เบอร์โทรนะฮะ คือตามหาก่อนนะฮะคันนี้เลยนะฮะคันนี้คือ รถคันนี้มันสลับซับซ้อน <coughs> นิดนึงนะครับว่าจะได้ขายแต่ มันแบบว่า อะไรล่ะนะฮะมันซื้อมาหลายทอดนะครับคันนี้ก็เลยอยากตามหา เอา ตามหาคนที่ผมซื้อน่ะนะที่ซื้อ ลูก เจ้าของรถล่าสุดนี่จะเป็นคนอยู่ร้อยเอ็ดนะครับคันนี้นะแต่ เดิมทีรถคันนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวผมเล่าประวัติก่อนผมจะซื้อมาก่อนนะครับว่า คันนี้มาจากกรุงเทพมหานครนี่ของบริษัทนี้เลยนะครับนี่ อะไรเขาเรียกอะไร คิม อะไรภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะฮะนี่บริษัทนี้แหละนะฮะ ทีนี้เขาขายออกมาให้อยู่ที่ อู่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ จังหวัด พิษณุโลกนะครับ ก็ คนที่พิษณุโลกก็เลยจะขายต่อ นะ ขายต่อมาให้ที่ จังหวัดร้อยเอ็ด ทีนี้ผมจะตามหาคนอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่ารถคันนี้น่ะ เล่มยังไม่ได้นะครับ เล่มยังไม่ได้ คือเล่มเนี่ยยังอยู่ที่ พิษณุโลกนะฮะคันนี้ เนี่ยภาษีเพิ่งขาดไปมิยอ66เมื่อกี้นี้นะ คือเขายังไม่ได้แจ้งจอดเพราะอะไรนะเพราะว่า เขา ถ้าเขาขายปุ๊บ ขายมาให้ร้อยเอ็ดปุ๊บเขาจะส่งเล่มนะไปที่กรุงเทพมหานครให้บริษัทเจ้าของรถคันนี้ตัวจริงน่ะ ให้ไป แจ้ง ย้ายรถไปใช้งานที่รถจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะทีนี้คนอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลกนี่เขาก็เลยบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะขายไปที่ไหนเขาก็เลย ยังไม่ได้ย้ายนะฮะยังไม่ได้ย้ายไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้คือเล่มอยู่เนี่ยอยู่กลางอากาศไม่รู้อยู่ตรงไหน นะก็เลยอยากหา เจ้าของนะขอทักไลน์มาหาผมนะผมมีไลน์อยู่แต่ผมไม่รู้ <laughs> ว่าลูกค้าวันหนึ่งติดต่อหาผมเนี่ยโอ้โหหลายนะ เยอะแยะเลยนะครับก็เลย ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เนี่ย รถไม่ใช่ขี้เหร่นะรถคันนี้นะ รถเขาเปลี่ยน ทำสีมานะทำสีมาแล้วก็เปลี่ยนจากพัดลมเป็นแอร์ นะเป็นรถสอง กึ่งนะเป็นรถกึ่งแอร์กึ่งพัดลม เดี๋ยวไปดูนะฮะมีเครื่องแอร์แอร์แขวน เป็นแอร์ 2J แล้วครับเนี่ยเครื่องหน้าเป็น 195เลยนะฮะเนี่ย เครื่องดีเลยนะครับ เฮ้ยพี่จะปิดชาวเบรกไว้นะ น้ำมันมันคือออกมาทางนี้ เนี่ย น้ำมันมันคือพูดออกมาสิ ว่า เนี่ยอันนี้น้ำมันมันซึมออกมาคือมันเลยน็อตตัวนี้มันหักคานะ เนี่ยเครื่องโอเคอยู่นะครับ พิษชอบเบรกมั้งเนี่ย ชอบเบรกมึงดู มันคือเสียงมันคือบ่ค่อยออก นี่ไหมตรงนี้ไหม ในภายในก็รถจอดนานนะครับ ก็เริ่มจะมีราแล้วนะครับเบาะสวยนะ นี่ ข้างบนพัดลมก็มีทุกตัวเลยพัดลมนี่ผมไม่แกะถอดนะครับเผื่อได้ขายตัวถัง นะหรือว่าจะเอาตัวถังก็ได้นะครับตัวนี้ นะก็ลองมาดู กระจกนี่แตกนะเนี่ยกระจก เสียงมันเปล่าๆเหมือนช็อปเบรกเนี่ย ขึ้นบอลม เหมือนเป็น ท่อไอเสียมันตันเนี่ยแหละ อ๋อลองขับไปดูนะเดี๋ยวไปจอดหันหน้าออกนะครับตัวนี้ จะได้ดูสวยๆงามๆหน่อย จอดข้างนี้ละข้างเดียวกันนี่ละ นี่ครับรถสวยนะตาไฟก็ยังไม่ใหม่อยู่ รถ10ประมาณ10 เมตรครับ เอานะฮะยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับกลัวมันจม ก็มานานแล้วแหละนะฮะแต่ผมอยาก มาจอดให้มันสวยงามคันนี้ นะฮะ ถ้ามีเล่มเนี่ยโอ้ได้ขายเลยนะคันนี้ เพราะมันสวยอยู่ แต่เขาว่าตามเล่มได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะตามเล่มพอขอเบอร์โทรเขานะฮะว่าจะเอาเล่มไป นะฮะตามหาเจ้าของเขาชุดโอนพวกนี้พวกเล่มพวกอะไรซื้อมาแบบไม่มีเล่มเลย นะฮะเจ้าของเดิมเขาซื้อมาได้แค่ ไม่กี่วันนะครับเอ้ยไม่ใช่เขาเจ้าของเดิมเจ้าของที่ร้อยเอ็ดนะซื้อมาได้ไม่กี่วันทีนี้เขาก็เลยทำให้ มีการต้องการใช้เงินนะฮะเขาก็เลยขาย คันนี้นะฮะก็เลยทำให้ เล่มยังไม่ได้โอนไปไหนเลยนะฮะ เขายังไม่ได้เล่มเลยนะฮะ ทรงก็โอเคอยู่นะ นี่10 เมตรครับ ย้ายหน้าออกมาครับ จะได้สวยๆ นะฮะรถบัสก็มีหลายคันอยู่นะครับถ้ามาจอดดีๆ ข้างหลังก็เดินมาชมข้างหลังได้เลย เว้อ เออ เนี่ย นี่คันนี้ก็มีเล่มนะตัวนี้มีเล่มอยู่ ไก่กันป่ะพี่ เอาใครถ้าเขายังดูผมอยู่ก็ติดต่อมานะครับผม นะฮะขอเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวผมจะเอาเพราะว่ามันไม่ได้ติดต่อกันนานหลายเดือนแล้วนะผม ถ้า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยไลน์ก็ไหลไปไกลแล้วนะของผมนะครับ นะฮะก็ มาดันก่อนดันพวกรถบัสก่อนนะครับใครหาอยู่ นะฮะนี่ อันนี้ก็มีเนี่ยชอบคันไหนอันนี้รถแอร์นี่รถพัดลมไม่มีเบาะอันนี้ นะฮะนี่รถ ทรงโบราณก็มี เอา อันนี้มันเป็นหัวยาวครับ ครับ หัวยาวเปลี่ยนหัว ก็ ให้หารถบัสนะฮะไปทำ ร้านอาหารร้านกาแฟหรือไปวิ่งก็ลองมาดูครับ นะฮะ มีหลากหลายนะฮะ เอาเฉพาะโครงก็ได้เอาตา ขับได้ก็ได้นะฮะเอาแต่ตู้ก็ได้แต่ตู้ผมไม่ค่อยแนะนำ นะฮะเพราะว่าตู้นี่มันค่าใช้จ่ายมันเยอะนะฮะ เอาคันนี้จอด สวยๆนะพี่ คันนี้ ฮะ เอาคือว่าปั๊มคลัตช์บ่ได้ มันเข้าคลัตช์ได้บ่อันนี้มันได้จี้ใดเด้ ได้จี้ใดเด้พี่ นะอันนี้หัวยาวนะครับหัวยาวเปลี่ยนหัวมาเดี๋ยวจอดให้สวยๆนะก่อนปีใหม่ นะฮะจะได้ ลูกค้ามาดูจะได้ดูสวยๆนะฮะ เอา ก็ มาบอกข่าวประมาณนี้ครับ <coughs> คลิปนี้ พูดมากก็เจ็บคอนะ <laughs> เสียงก็เริ่มไม่มีแล้วเพราะว่าอากาศเย็นครับช่วงนี้ ก็มีหลากหลายคันนะฮะใครจะขายรถก็ติดต่อมานะฮะที่เบอร์ 0844055503 นะครับไลน์ก็ถ้าพิมพ์ชื่อเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยนะฮะต้องค้นหาด้วยเบอร์โทรถึงจะ ชื่อถึงจะขึ้นนะครับทางไลน์นะฮะแล้วก็ส่งรูป นะครับผมก็ขอดูรูปรถคร่าวๆนะครับดูรูปรถรูปเครื่องรูปอะไรถ้าดีก็สตาร์ทนะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ ฟังเสียงนะฮะแล้วก็หน้าเล่มสำเนาหน้าเล่มนะครับ บางคนเนี่ยบอกขอดูหน้าเล่มหน่อยเขาส่งหน้าเล่มมาให้ดูนะไม่ได้ดูเอาที่เขาบันทึกนะ <laughs> หน้าเล่มแดงๆเลยโอ้มันดูไม่ออกนะครับอันนั้นนะ ต้องสำเนาหน้าเล่มนะครับหน้าไอ้คนครอบครองสุดท้ายนะครับไป ครับผมนะฮะฝากกดไลค์นะฮะทางทุกช่องทางนะครับทาง ทุกช่องทางเลยทางเพจทาง YouTube นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับจน จบคลิปนะแล้วก็ให้กำลังใจ นะครับผม